สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารีสมทองอยู่ชั้นป .สี่ ค่ะ การดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ ด้วยการผสมสีทำให้เราเห็นชัดขึ้น ว่าการดูดน้ำเลี้ยงไปถึงใบ การดำรงชีวิตของพืช ว่าเป็นอย่างไร วันนี้เรามีดอกกุหลาบ ดอกเบญจมาศและผักกาดขาวมาทดลองกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง นำดอกไม้และผักกาด ค่อยๆนำลงไปในสีที่เราเตรียมไว้ วันนี้เรามีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้าแล้วก็สีเขียว ตั้งทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เรามารอดูกันนะคะ วันนี้เราใช้ดอกไม้กับผักกาดสีขาวทั้งหมดค่ะ สีที่เราเลือกใช้ก็เป็นสีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ ยี่สิบ นาทียังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราตั้งทิ้งไว้แล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ผักกาดขาวเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ หลัง สามสิบ นาทีผ่านไป ผักกาดขาวกับดอกกุหลาบเริ่มมีการเปลี่ยนสีแล้วค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สีม่วง สีส้ม สีฟ้า สีเขียวเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ผักกาดขาว ดอกกุหลาบ เบญจมาศเริ่มมีการเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ สวยไหมคะ สวยทุกสีเลยค่ะเพื่อนๆ แต่สีฟ้าดอกเบญจมาศยังออกไม่ชัดนะคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสีออกเต็มที่แล้วค่ะ ขอจบการทดลองแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ